สวัสดีครับ อยู่กับช่อง phan_tnk style นะครับ พูดคุยและแนะนำความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเซตค่าตัวเครื่องบันทึกนะครับ ในกรณีที่เราซื้อเครื่องบันทึกไปใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ ว่าเราต้องตั้งค่าที่ตัวเครื่องบันทึกแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทำเลยครับว่าทำแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องบันทึกนะครับ สามารถต่อจอได้ 2 แบบนะครับ VGA ก็คือจอคอมนะครับ HDMI ก็คือต่อออกเป็นทีวีจอแบนนะครับ เราสามารถเอาพุทได้ทั้ง 2 จอพร้อมกันได้เลยนะครับ ให้เราทำการเสียบตัวเครื่องได้เลย ตัวเครื่องก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ที่แถมมากับกล่องนะครับ ให้เราเสียบไปเลย แล้วก็เสียบ สายจอเข้าไปนะครับ ทำการเสียบเมาส์นะครับ ช่องเสียบเมาส์จะมีอยู่ 2 ช่องนะครับ จะมีอยู่ ด้านหน้าตรงนี้ กับด้านหลังตรงนี้นะครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอให้เครื่องบูตเครื่องก่อนนะครับ มาแล้วจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเลือกนะครับ ให้เรากดตรงกรุณาเลือกรายการตรงนี้นะครับ ให้เป็น Thailand นะครับ พิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้ครับ นะอันล่างสุดตรงนี้นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยเรากดถัดไป อันนี้เรากดถัดไปได้เลยครับ เสร็จแล้วจะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตรงนี้ก็ตามที่ลูกค้าอยากใช้งานเลยนะครับ ว่าจะตั้งเป็นรหัสอะไร แต่ไม่ต้องตั้งยากมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลืมนะครับ ว่าเราตั้งแบบไหน หรือถ้าดีที่สุดคือให้เราโน้ต แปะตรงฝาเครื่องไว้นะครับ ว่ารหัสผ่านคืออะไรนะครับ แล้วก็ให้เรากดยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยให้เรากดถัดไปนะครับ ตรงนี้เราจะใส่สัญลักษณ์ด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ก็กดข้ามได้เลย เสร็จแล้วตรงนี้ให้เรามาตั้งคำถามนะครับ อันนี้ให้เราใส่อีเมลด้วยก็ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากใส่เรากดปิด คำตอบก็ตอบง่ายๆก็ได้นะครับ เวลาเราลืมรหัสผ่านเราสามารถมารีเซ็ตได้ พอเราตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดตกลงนะครับ อันนี้ก็กดถัดไป อันนี้กดถัดไป รูปแบบเวลาตรงนี้ให้เอาเป็น วันเดือนปีนะครับ แล้วก็ดูเวลาของเรานิดนึงว่าเวลาตรงไหม ถ้าเวลาตรงแล้วก็กดบันทึก กดถัดไป กดถัดไปนะครับ กดถัดไป ถัดไป ถัดไป ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ ตรงนี้จะถามว่าคุณต้องการสลับขนาดภาพหรือไม่นะครับ ให้เรากดตกลงได้เลยนะครับ แล้วก็สักครู่นะครับ จะปรับความละเอียดของตัวหน้าจอให้ แล้วกด ตกลงได้เลยนะครับ การตั้งค่าตัวเครื่อง ก่อนการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หากช่องนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมจะมาพูดคุยและแนะนำกล้องวงจรปิดเทคนิคดีๆ แบบนี้ตลอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ